ทำไมเราจำเป็นจะต้องโอ๋ลูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยถ้าเราโอ๋เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบจัดการอารมณ์ตัวเองหรือโอ๋ตัวเองไม่ได้นะสิเรามาทำความเข้าใจสมองของมนุษย์ก่อนบางทฤษฎีเขาก็บอกว่าแบ่งเป็นซ้ายขวาบางทฤษฎีเขาก็แบ่งเป็นสติปัญญา การคิดวิเคราะห์0 ถึง 3 ขวบมันจะถูกพัฒนาด้านสมองชั้นในสุดก่อนสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้มีสมองอันเนี้ยใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เลยแต่ไอตัวเนี้ยจะเล็กอย่างที่บอกปลามันแค่ต้องกินแล้วก็หายใจแค่นั้นดังนั้นสมองสัญชาตญาณจำเลยนะมันคือต้องการการเอาตัวรอดต้องการความปลอดภัยนึกออกไหมดังนั้นเด็ก0 ถึง 3 ขวบสมองตรงนี้เขากำลังแล่นปื๊ดคุณอย่าบอกว่าแบบลูกไม่รู้เรื่องหรอกรู้เรื่องไงอย่างที่บอกเขาหิวเขาก็ร้องเขาหิวเขาก็ร้องแค่เขายังไม่ได้ถูกพัฒนาการทางด้านภาษาภาษาจะอยู่ส่วนนี้ไอ้สมองวิคิดวิเคราะห์คือร่างกายของเราอ่ะจะถูกพัฒนาตั้งแต่ส่วนแรกเลยก็คือร่างกาย1ก่อนเลยนะร่างกาย2เรื่องของจิตใจ3เรื่องของอารมณ์ร่างกายจิตใจอารมณ์และสติปัญญามันเรียงกันแบบนี้นะนี่คือการเรียงกันแบบนี้นะคือหมายความว่าตอนที่อยู่ในท้องมันพัฒนาปัญญาไหม ยังมึงใจเย็นตอนอยู่ในท้องยังไม่ได้อ่านเขียนได้นึกออกป่ะยังไม่ได้พูดได้ภาษานี่คือตัวที่5เลยค่ะ ผู้ใหญ่โบราณชอบบอกว่าอย่าไปอุ้มมันเยอะเดี๋ยวมันติดมือไม่มีเด็กคนไหนติดมือกูการันตีไม่มีเด็กคนไหนติดมือเขาแค่ร้องเพราะเขาอยากได้ความอบอุ่นดังนั้นเขาได้แล้วมัน happy ทางใจมันดีแล้วมันดีแล้วที่ควรจะให้เขาเพราะสมองสัญชาตญาณเขากำลังต้องการความปลอดภัยคือแม่ไงดังนั้นนี่คือความเป็นมนุษย์แล้วดังนั้นถ้าคุณใช้ชีวิตสอดคล้องกันไปเชื่อไหมว่าลูกคุณจะมีสมองที่ดีเพราะทุกอย่างทุกพฤติกรรมขับเคลื่อนจากอารมณ์ไหมหิวก็กินโมโหก็ด่าทีนี้สมองชั้นที่2มันกำลังจะถูกพัฒนาตอนประมาณสัก1 ขวบถึง2 ขวบนั่นแหละไออารมณ์เนี่ยเขากำลังปี๊ดเลยอยากปาปาเลยหรือกรี๊ดเลยสังเกตไหมลูกใครชอบกรี๊ดนั่นแหละเขาไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไงแล้วภาษายังไม่ได้ดังนั้นการที่เขากรี๊ดเป็นเรื่องปกติเปล่าถ้าคุณเข้าใจสมองก่อนคุณเข้าใจก่อนว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้อะสติปัญญาตอนนี้เรามาเพิ่มมาพัฒนาตอนนี้ประมาณสัก4 ขวบเนี่ยเริ่มคล่องแล้ว4 ขวบเนี่ย3 ขวบเป็นต้นไปแม่งชอบถามเยอะยิ่ง4 ขวบเนี่ยแม่งถามเยอะเขากำลังพัฒนาด้านตรงนี้คล่องเลยนะคะภาษาอยู่ฝั่งนี้ เชื่อไหมในร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่เกิดจนวันนี้มันก็เสื่อมลงแต่สมองเป็นอวัยวะเดียวเลยที่ยิ่งใช้ ยิ่งยิ่งดีอ่ะติดกับอวัยวะอื่นเด็กเนี่ยจะสมองดีต่อเมื่ออะไรเด็กจะมีคุณภาพชีวิตดีต่อเมื่ออะไรสมองไอ้ก้อนใหญ่สุดอันเนี้ยมันควบคุมตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเรามีลูกแล้วเราสะท้อนอารมณ์ให้ลูกรู้เวลาที่คนเราโตขึ้นหน่อยเนาะวุฒิภาวะเนี่ยสมองก้อนใหญ่สุดเนี่ยอันเนี้ยจะพัฒนาดีมากสุดตอนอายุประมาณ 20-25 ดังนั้นเด็กจะฉลาดต่อเมื่อคุณใช้สมองสองด้านเด็กทุกวันนี้เขาจะมีเกมมีกิจกรรมให้เล่นมีโรงเรียนมี กวดวิชาที่เป็นเหมือนแบบสำหรับเด็กเล็กเลยสิ่งที่สำคัญกว่าการเล่นตรงนั้นมันคือเรื่องของสิ่งที่แม่พูดให้เขาแล้วตัวเขาเองอ่ะเขาจะจัดการอารมณ์ของเขาดีได้อย่างไรถ้าตัวเขาเองไม่มีสติปัญญาในการช่วยควบคุมอารมณ์ถ้าจังหวะนั้นเขามาด้วยความเสียใจแล้วคุณแม่ advance เสียใจเลยเราไม่ได้ตามใจเขาพอเหมือนกับพอเราปิดมือถือหรือเก็บมือถืออย่างเงี้ยเด็กก็จะร้องเป็นเรื่องปกติมากเพราะเขากำลังแบบอยู่กับอารมณ์พูดออกไปว่าเสียใจเลยเด็กเขากำลังฟังภาษาสิ่งที่คุณพูดคุณพูดอะไรแล้วเขากำลังจะเริ่มพูดตามเขาก็จะได้คำสองคำท้ายหรือคำเดียวก็ยังดี ทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนมาเขามาด้วยความโกรธเกลียดเพื่อนแล้วคุณชวนให้เขาคิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ชอบเราล่ะจังหวะที่เขาคิดสมองอารมณ์จะ drop การทำงานลงนี่ไงสมองอารมณ์จะ drop การทำงานลงแล้วไปใช้สมองตรงนี้แทน เด็กบอกความรู้สึกเป็นคำพูดโกรธหรืออะไรอยู่แล้วเขาแบบเสียใจเลยเสียใจอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาพูดจังหวะนั้นสมองทำงานสองด้านนี่คือสิ่งที่นิกกี้บอกว่าทำไมเราถึงต้องโอ๋เขาแล้วถ้าเราลองนึกดูว่าเราฝึกตั้งแต่1ขวบลูก1ขวบใช้สมองสองด้านแบบนี้ดังนั้นเวลาที่เขาไปเสียใจตอนที่อกหักเขาจะไม่คิดสั้นๆเขาจะคิดทบทวนไปถึงเหตุว่าทำไมเขาถึงเสียใจเมื่อไหร่ที่เราถามตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรมันจะมี flashback กลับไปอีก step หนึ่งสมองมันทำงานเองอัตโนมัติไม่เชื่อคุณลองดูตอนที่เวลาคุณโกรธอะแล้วจังหวะที่เหมือนกำลังจะแบบจะปี๊ดกับไอ้รถคันหลังอะคุณลองถามใจตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกอะไรวะกูโกรธเหรอจังหวะนี้เรากำลังพูดกับตัวเองวิเคราะห์คิดกับตัวเองอยู่สมองฝั่งนู้นจะ drop การทำงานลงหรือถ้าใครชอบที่จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้จิตวิทยาในการเลี้ยงลูกในเชิงลึกวินัยเชิงบวกเลี้ยงลูกยังไงไม่ให้มีปมก็ทักเข้ามาในไลน์แอดนี้เนาะหรือถ้าใครจะปรึกษาปัญหาชีวิตรู้สึกตัวเองติดขัดธุรกิจทำไมมันล้มอีกแล้วทำไมมันล้มซ้ำๆทำไมมันเจ็บซ้ำๆทักเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเดี๋ยวช่วยถอดปมเหล่านั้นออกให้